มีอีกข่าวหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นข่าวสำคัญพอสมควรเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ มีการออกหมายจับ หก บิ๊กข้าราชการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมจำคดีตากใบได้ไหม วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับการเดินมาของคดีนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ออกหมายเรียกพลเอกพิสารด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสสอยู่พรรคเพื่อไทยนะ กรณีเนี่ยที่ไม่มาศาลค่ะศาลนราธิวาสนะคะนัดจำเลย เจ็ด คนในคดีตากใบมาสอบคำให้การ หลังจากที่จังหวัดนราธิวาสมีคำสั่งรับฟ้องคดีอาญาตากใบในข้อหาฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยว ซึ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ สี่สิบแปด รายเป็นโจทยื่นฟ้องเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมนะคะ ที่หน้าสภ.ตากใบ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปรากฏว่ามาถึงกำหนดนัดนะคะ ไม่มีจำเลยผู้ใดมาศาลค่ะ ดังนั้นศาลนราธิวาสจึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับเลยค่ะ จำเลยที่ สามถึงหก และจำเลยที่ แปดถึงเก้า ก็ประกอบด้วย จำเลยที่ สาม นะคะ พลตรีเฉลิมชัยค่ะ อดีตนะคะ ผู้บัญชาการพลรห้าค่ะ จำเลยที่ สี่ ค่ะ พลนะคะ ตำรวจเอกวงกฎนะคะ มณีลินนะคะ ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการนะคะสปกสนตลค่ะ แล้วจำเลยที่ห้านะคะ พลตำรวจโทมาโนชไกรวงศ์อดีตนะคะ ผู้บัญชาการนะคะ ภาคเก้าค่ะ
ครับและจำเลยที่หกครับพลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกุลครับอดีตผู้กำกับสภ.อำเภอตากใบครับจำเลยที่แปดครับคุณศิวะแสงมณีอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยจำเลยที่เก้าครับนายวิชมทองสงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสครับโดยนะฮะให้จับตัวนะครับให้ได้ภายในอายุความ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับขณะที่พลเอกพิสารวัฒนวงศ์คีรีครับอดีตแม่ทัพภาคที่สี่แล้วก็สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ออกเป็นหมายเรียกแล้วก็หนังสือขออนุญาตจับกลุ่มไปที่สภานะครับโดยกรณีตากใบเนี่ยเป็นเหตุการณ์จลาจลที่อำเภอตากใบครับจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเหตุการณ์เริ่มต้นจากการชุมนุมเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจำนวน หก คนที่ถูกจับกุมตัวครับโดยมีชาวบ้านในพื้นที่มามุงดูนับพันคนจนทหารเนี่ยต้องทำการปิดล้อมพื้นที่และสลายการชุมนุมครับมีผู้เสียชีวิตในพื้นที่ชุมนุมเนี่ยหกคนจากนั้นนะครับมีการจับกุมกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยครับ แปดสิบห้า คนจากการที่ถูกจับกุมในครั้งนั้นนะฮะโดยรัฐเนี่ยต้องจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตนะครับรายละ เจ็ดล้านห้าแสน บาทและผู้บาดเจ็บรายละ ห้าแสน บาทครับ
สุดท้ายนะคะก็ใกล้จะถึงสิ้นสุดแห่งคดีแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของประเทศไทยนะคะถ้ายังจำเหตุการณ์นั้นได้นะคะ
ครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกนะคะอ่ะก็ใครผิดนะคะ ก็ต้องถูกรับโทษไปตามนั้นในสิ่งที่กระทำค่ะ